แสงพระสุรีส่องสาดฉายแสงส่องประกายทั่วพื้นปฐพีแดนสยาม ความเรืองรองไสวแห่งแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาราชธานีแดนสวรรค์ เมืองที่งดงามดังสวงสวรรค์บนดิน ก่อเกิดสายสัมพันธ์ไปสู่โลกกว้าง บนเส้นทางของความรุ่งโรจน์แห่งแผ่นดินนี้ จนได้รับการขนานนามว่า เมืองแห่งการค้าที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของเอเชีย และด้วยความที่กรุงศรีอยุธยานั้น
ให้น้องลูกเบยกอะไรเข้าไปด้วย
มีความยิ่งใหญ่ในทุกๆด้าน สมกับเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำ ณ เมืองพิษณุโลกสองแควในครานั้น พระมหาธรรมราชา ราชบุตรเขยในสมเด็จพระสุริโยไทย
เขากำลังออกมา
ครองรักเคียงคู่องค์พระวิสุทธิกษัตริย์อย่างสุขสราญ พร้อมด้วยราชบุตรราชธิดาสามพระองค์คือ พระสุพรรณกัลยา พระนเรศ
อุ้ยมันจะดัง
และพระเอกาทศรส
เขาจะจุดอะไร
ปกครองเมืองพิษณุโลกอย่างร่มเย็นใต้ร่มพระเศวตฉัตรแห่งกรุงศรีอยุธยา
เนี่ย มันนั่งอยู่
ปืนใหญ่ด้วยไหม
เออตัวพี่ น้องต้องอุ้มให้มันขี่คอ ก็น่า
ไม่เป็นไร
เขาจุดแล้วอ่ะมันตกใจ
เนี่ยยืนนี่ยืนนี่เออ
ไปยืนอยู่ตรงนี้มา เมื่อเขาจุดแล้วมันตกใจ น่า
จนกระทั่ง
เข้ามาแล้วนะ
ยุคพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง
เก่า
ข้าศึกมาแล้วข้าศึกมาแล้ว
พระเจ้าหงส์ไทยนเรนทร
ยืน
เนี่ยเนี่ย
ทรงขอช้างเผือกจากอโยธยาแต่มิสำเร็จ
อ่ามาแล้วเห็นไหม ช้างมาแล้วนี่
จึงได้ยกทัพใหญ่เข้ามาโจมตีกรุงอโยธยา
ช้างมาแล้ว นี่ช้างเนี่ย ช้างมาอย่าง
ด้วยหมายให้เป็นเมืองประเทศราชในปกครองหงสาวดี
เอาแล้วปืนใหญ่ปืนใหญ่บุกแล้วบุกแล้วไปโจมตีเมืองแล้ว
ได้ได้ ไป
แต่ด้วยอโยธยาที่ปกครองโดย
อ่านี่นี่แม่ทัพแม่ทัพพม่าแม่ทัพพม่า
พระมหินทราธิราช มีทหารกล้ามากมาย ทำให้หงสาตีหักได้โดยยาก
ยืนดูก็ได้ครับยืนดูยืนดูก็ได้ยืนดูก็ได้
พระเจ้าหงสาวดี จึงออกอุบายเกลี้ยกล่อมให้แม่ทัพไทย ออกยาจักรีผู้ละโมบ
นี่ครับ นี่ทหารทหารข้าศึกนะครับ
ทำการทรยศต่ออโยธยา
จะมาตีเมืองนู้นนะครับ ครับพม่ารามันครับ
กลัวคนสังเกตจริงสังเกต คนสังเกตไฟ
ออกยาจักรีได้ทำการโยกย้ายทหารเจนศึก
เกตไฟอ่ะยืนดูดิ
ไปยังที่กำลังศัตรูน้อย แต่กลับโยกย้ายเอาทหารที่ประสบการณ์รบน้อย ไปยังค่ายสำคัญแทน
ตอนนี้เราอยู่ที่งาน นเรศวรมหาราชนะครับบ้านดอนเจดีย์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เอาบุกแล้วบุกแล้วบุกแล้ว
อนิจจา สงครามในครานั้นกรุงศรีอยุธยาต้องสูญเสียทุกสิ่งอย่าง
โดนยึดเมืองแล้วครับแม่ทัพไปแล้วโดนยึดเมืองไปแล้ว โดนยึดเมืองไปแล้ว
จากนี้สืบไป กรุงอโยธยาและหงสา ถือเป็นสุวรรณปฐพีเดียวกัน <laughs> เราขอแต่งตั้งให้พระมหาธรรมราชาเจ้าเมืองสองแคว ขึ้นเป็นพ่ออยู่หัวองค์ใหม่แห่งอโยธยา ถือเป็นเมืองประเทศราชเมืองหนึ่งใต้ฟ้าบารมีแห่งเรา
เออ แล้วรางวัล ของข้าพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงรับสั่งไว้ว่า จะให้รางวัลอย่างงามแก่กระหม่อมหลังจากยึดกรุงศรีได้สำเร็จเล่าพระพุทธเจ้าค่ะ
<laughs> ได้สิ ข้ามิลืมหรอก
<laughs> ขอบพระทัยฝ่าบาทพุทธเจ้าค่ะ
เฮ้ย ลักไวขมู เจ้าจงนำตัวออกยาจักรีผู้นี้ไปถ่วงน้ำ ให้มันอยู่กับสมบัติของมันเสีย นี่คือรางวัลแห่งคนขายชาติ บ้านเมืองมัน มันยังทุรยศ อย่าเก็บไว้ให้รกแผ่นดิน พระพุทธเจ้าข้า
อย่านะเว้ยเฮ้ยปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกู เฮ้ย กูยังไม่อยากตายปล่อยกู
<laughs> ขอน้องเราจงปกครองดูแลทุกสุขชาวอโยธยาให้เป็นอย่างดีนะ
พุทธเจ้าค่ะ
น้องพี่ พี่จะขอตัวองค์นเรศไปอยู่ด้วยกันยังหงสาวดี หน่วยก้านใช้ได้ ทางหงสามีลูกเจ้าเมืองประเทศราชอยู่เยอะ มิต้องกลัวองค์นเรศจะเหงาหรอก
สมเด็จท่านเพคะ อย่าพรากเราแม่ลูกจากกันเลยเพคะ
น้องเราทั้งสองอย่าได้กังวลเลย พี่จักดูแลองค์นเรศประหนึ่งลูกในไส้ ขอน้องเราจงวางใจ
พระสุรสีนั้นประดุจดังพระบัญชา ความพลัดพรากสูญเสียครานี้ อโยธยาได้ประจักษ์ถึงความโศกา อย่างหาใดเปรียบ
น้ำมะพร้าวอร่อย
ลูกพ่อ เจ้าไปในครานี้จงอดทน เจ้ามีเลือดขัตติยกษัตริย์ไทยอยู่เต็มกาย จงท่องไว้ อย่าเอาน้ำตาของเจ้าร่วงหล่นในแดนศัตรู พ่อ จักรอเจ้า กลับมาอย่างองอาจ ลูกพ่อ
สมเด็จพ่อ สมเด็จแม่ มิต้องห่วงลูก ทรงรักษาพระวรกายให้ดี ลูกจะกลับมาอย่างชายชาตรี จะเข้มแข็งเพื่อคนทั้งแผ่นดินไทย ลาก่อน เจ้าพี่สุพรรณกัลยา เอกาทศรสน้องรัก พี่ขอฝากปรนนิบัติสมเด็จพ่อ สมเด็จแม่แทนพี่ด้วย
เชิญเสด็จเถิดพระพุทธเจ้าข้า หนทางสู่หงสาวดีช่างยาวไกลนัก
น้องไม่ให้พี่ไป เอาพี่ของเราคืนมา เอาพี่ของเราคืนมา
พี่ช้าง เราฝากดูแลน้องเรา และพี่สาวของเราด้วย สักเพลา หากชะตาเราสองต้องกันแล้วไซ เราจะได้กลับมาพบกันใหม่ ในภายภาคหน้า ลาก่อน
ดังอสุนีบาตฟาดลงกลางใจชาวกรุงศรี ที่องค์ชายผู้เป็นที่รักต้องจำจากไกล
เลือดไทยจงรอ ชาติไทยจงรอ แผ่นดินไทยจงรอ หากเราเติบใหญ่ และกล้าแกร่งเมื่อใด เราขอสาบาน เราจะเอาเลือดเอาเนื้อของเรา แลกด้วยเอกราชความเป็นไทย กลับคืนมาสู่แดนสยามให้จงได้